นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดดาวราย อยู่กับคุณพี่อะไรครับ
พี่ดำค่ะ นางดำคล้ายศรีนวลเป็นประธานกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์น้ำตาลโตนดค่ะ
อ๋อซึ่งทำเป็นประธานที่นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งเป็นการทำผลิตภัณฑ์ทำกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อผลิตภัณฑ์จากน้ำตาลโตนด
น้ำตาลโตนดค่ะ
อ๋อแต่ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่า
น้ำผึ้งโนดค่ะ
โนดนะ น้ำผึ้งโนด
ผึ้งโนด
นี่ครับ
ผึ้งเวนค่ะ
ดาวรายนี่เราตั้งชื่อแบรนด์เอง
ใช่
หรือว่าร่วมตั้งดาวรายนานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ
อ๋ออยู่ที่อำเภออะไรครับ
สทิงพระ
จังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะตำบลชุมพลค่ะ
บอก ตำบลชุมพล
ใช่
อ๋อนี่ครับอ๋อทางเข้าวัดชุมพลมานะ
ปากทางวัดชุมพลค่ะ เข้ามาทางวัดพระโคะ
อ๋อ
อันนี้คือชื่อว่าบ้านคลองโฉนด
เดี๋ยวให้คุณพี่พาดูผลิตภัณฑ์หน่อยแนะนำผลิตภัณฑ์ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อวัดดีอ๋ออันนี้ของวัดดีหลวง นี่ตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่า
อันนี้คือน้ำตาลแว่นหรือเปล่าเขาเรียก
ค่ะ นี่คือเราจะเตรียมส่งลูกค้าที่ว่าเขาจะเอาไปแพ็คเองอะค่ะ มีน้ำตาลแว่น
คล้ายๆกับขายส่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับถุงละประมาณกี่กิโลเนี่ย
3 กิโลค่ะ
ถุงละ3 กิโล
ค่ะ ตกกิโลละ80 บาท
โอ้ไม่แพง
ค่ะ
นี่ครับโอ้เรามีป้ายรางวัลป้ายเกียรติบัตรเยอะนะ
ค่ะ
นี่ครับ อันนี้ก็น้ำตาลผง
ใช่ค่ะ อันนี้คือน้ำตาลผงไว้สำหรับชงกาแฟค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เตรียมส่งคือขายราคาส่ง
อันนี้ถุงนี้สาม
3 กิโลเหมือนกันค่ะ
โอ้ โอ้มันจะดูแน่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เสื้อของชุมชน
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นเสื้อชุมชน
อ๋อ
ของโอท็อปนวัดวิถีค่ะ
<laughs> เมื่อกี้มองเป็นขนมลาอันนี้เสื้อ
ค่ะ แล้วก็อันนี้
อ๋ออันนี้น้ำตาลแว่นเมื่อกี้ใช่ไหม
จะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็นี่ค่ะ
อันนี้จะบรรจุนี่ก็คือเราจะขายราคาเลย
บรรจุค่ะ อันนี้ถ้าใครคือตั้งไว้ว่าถ้าใครมาซื้อถึงที่ก็คือจะขายไปในราคาส่งค่ะ500 กรัมก็ส่งอยู่ที่40
อ๋อ
บาท
อ๋อ
เหมือนแว่นก็คือ250 กรัมก็ส่ง20 บาท
อันนี้จะมีเบอร์โทรเรียบร้อยไหม
ค่ะ มีค่ะ
นี่เป็นเบอร์ของศูนย์เราเลยนะ
ใช่ค่ะ
086-289-0377 โทรมาเบอร์นี้ได้เผื่อใครไม่มาไม่ถูกหรือว่าสั่งของได้
2890377ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่แพ็ค
ก็แบบนี้ก็คือบรรจุ200 กรัม
เท่าไหร่ครับขายปลีก
ก็ส่งก็20 บาทค่ะ
ถ้าเอาไปขายปลีกประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็3ถุงร้อย
เราจะรับไปขายต่อก็ได้นะ
ค่ะ
นี่ครับโอ้สวยงามนะ นี่ปกติเราทำกันกี่คนครับเนี่ย
ประมาณ8 คนค่ะ
8 คนจะทำกันเกือบทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าใครติดธุระก็คือไป ใครไม่ติดธุระ
อ๋อเป็นกระปุกนี้ก็สวยนะน้ำตาลผง
อันนี้คือแบบ100%เลยค่ะ นี่คือน้ำตาลผงบรรจุ 3
อ๋อ คือชงกับกาแฟอะไรก็ได้หมด
ใช่ค่ะ
โรงงานก็ได้
ค่ะ
อืม
บรรจุ300 กรัมก็ส่งอยู่ที่100 บาท แต่ถ้าเป็นกิโลก็ตกกิโลละ300 บาท
อืม
แล้วก็จะมีน้ำตาลแว่น นี่ก็100%เหมือนกันค่ะ บรรจุกระปุกละ80 บาท 300 กรัม
โอ้น้ำตาลแว่นอันนี้ทำสวยอ่ะ ใครออกแบบเองร่วมกันออกแบบ
ไอ้นี่ของอุตสาหกรรมค่ะได้งบประมาณของ
เขาเรียกว่า ภาษาใต้เรียกว่าโหนดแว่นนะ
ค่ะ
นี่นี่ครับโอ้บรรจุสวยงามครับ เออจะถามหน่อยพวก น้ำตาลโหนดแว่นนี่เขาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
คือใช้แทนน้ำตาลทรายได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อแต่มัน
ชงกาแฟได้ทำขนมได้ใส่กับข้าวได้ชงเครื่องดื่มได้ค่ะ
เป็นแว่นนี้มันจะ ละลายเนาะ
ลายช้าหน่อยค่ะ
มันจะช้ากว่าแบบผงแบบผงนี่มันจะทันทีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าชงกาแฟนี่แบบผงโอเคกว่าเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็จะมีแบบน้ำตาลปี๊บค่ะแบบ 100%เหมือนกันน้ำตาลปี๊บก็บรรจุ500กรัม
ครับ อืม อ๋อเคยกินแต่น้ำตาลปี๊บจากต้นจากอันนี้เคยจากตะโนด
ก็ส่ง อ่า ค่ะ
หรือว่าจากโหนดนะ100%น้ำตาลตะโนดแท้100%ครึ่งกิโล
ใช่
อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าขายไปก็ขายขวดละเท่าไหร่กระป๋อง
ร้อยละ150ค่ะส่ง 100
150 อืม เผื่อใครจะรับไปขายปลีกจะได้กะราคาถูก นี่ครับอ๋อก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราดำเนินงานกันเนาะ
ค่ะ
อ๋อพวกใบอะไรเนี่ยใบจากหรือเปล่า
ใบตาลหรือว่าใบโหนดนะคะ
อ๋ออันนี้คือเรา
คือเราเอามาทำแว่นนะคะ
อ๋อใช่
แว่นใบตาลใช่ค่ะ
สำหรับทำน้ำตาลแว่นเมื่อกี้นะ
ค่ะเนี่ยค่ะคือคนในชุมชนทำแล้วก็เอามาส่งที่นี่
อ๋อมันต้องให้เป็นสีแบบนี้คือตากแดดไว้นะ
อันนี้ค่ะอันนี้คือตากแดดเดียวอันนั้นคือใบโหนดยังสดอยู่
อ๋อที่เราเพิ่งทำ
ใช่ค่ะ
นี่ต้องตากประมาณกี่วันครับ
ถ้าแดดดีก็แดดเดียวแต่ถ้าแดดไม่ดีก็คือต้องเข้าตู้อบ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะชื้น
ส่วนใหญ่พวก ลูกตาลตะโนดนี่เราไปซื้อของชาวบ้านในพื้นที่เรายังไง
น้ำตาลคือที่นี้ไม่ได้ขายลูกตาลคือจะขายเป็นน้ำตาลนะคะ
หมายถึงว่าก่อนจะมาเป็นเนี่ยเราไปซื้อไปจาก
ซื้อน้ำตาลโหนดหรือว่าน้ำผึ้งเหลวมาจากชาวบ้านค่ะในชุมชน
ก็อุดหนุนชาวบ้านด้วยกันนะ
ค่ะแล้วก็เนี่ยเอามาผ่านวิธีอีกทีค่ะ
นี่ครับ อ๋อครับนี่ครับจะมี ก็ใครจะมาเที่ยวแล้วมาอุดหนุนก็ได้นะศูนย์เรียนรู้
ได้ค่ะ